เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสาม พรรษา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการประกวดวงดนตรี ภายใต้ชื่องาน Be Green Teen Singing Contest ครั้งที่สอง หรือคนไทยหัวใจสีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการพระราชดำริมากมายที่พระองค์ทรงกระทำ วันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่า วงไหนจากสถาบันใดจะได้เข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังผล เราไปรับกำลังใจจากท่านประธานจัดงานด้วยกันก่อนเลยค่ะ
การแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องมี การคัดออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีผู้สมัครมาหลายทีมมากเราก็เรียนเลยว่าค่อนข้างจะลำบากใจของคณะกรรมการเหมือนกันเพราะว่าคณะกรรมการดูแล้วเนี่ยการแข่งขันก็ก็เข้มข้นนะครับแล้วก็เนื้อหาสาระทั้งเนื้อร้องทำนองดนตรีต่างๆเนี่ยที่นำมาเข้ามาประกวดในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทเจ้าอยู่หัว แต่ว่าด้วยความจำเป็นว่าเราต้องหาผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับแล้วรางวัลชมเชยไล่ลงมาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการพิจารณาว่า ใครที่ดีที่สุด นั้นคนที่ พลาดหวังในคราวนี้ก็อย่าเสียใจนะครับคิดว่าท่านคงมีโอกาสกลับมาใหม่นะครับสำหรับคนที่ ได้เข้ารอบผมคิดว่าก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาผ่านการทุ่มเทและเตรียมตัวมาอย่างดี วันนี้เราลองไปฟังพวกเขากันค่ะ
เราก็แต่งมันทีนิด แต่งมันทีละท่อนเลยเอาออกมาใหม่รื้อออกมาใหม่เลยที่แต่งเสร็จทิ้งไปเลย แล้วก็ทำมาใหม่คนละท่อนเลยทีละท่อนจนมันก็ออกออกมาเป็นเพลงเพลงเพลงนี้ครับครับผมเราก็
ดินกว้างใหญ่ไพศาล หนทางแสนไกลสุดสายตา
ดังๆหน่อย
ผู้ค มากมายทางจิตทางใจ
ในการแต่งเพลงนะครับ เกิดปัญหาที่เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ พวกเรามีอยู่สี่หัว เรากว่าจะปรับมาจูนให้เข้ากันที่แบบว่าความคิดที่เราเหมือนกันกว่าจะแบบมาลำเลียงเพลงที่แบบว่า ใช้ความคิดของเราสี่คนเนี่ยเนี่ยคือความคิดของเราสี่คนมันยากอะครับ แบบว่าใช้เวลานาน
โลกจะหยุดหมุนหรือน้ำจะแห้งแม้ลมจะแรงแค่ไหนก็ไม่สนใจ ให้เธอเป็นดอกไม้ที่ได้พาเธอไปทุกๆที่ ให้เธอเป็นดนตรี พอได้ยินแล้วชุ่มชื่นหัวใจ ให้เธอเป็นหุบเขาที่ว่าสูงฉันก็จะปีนขึ้นไป อ้า
สำหรับ สิบ วงที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ สิบ ทีม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ในครั้งหน้า สิบ ทีมนี้จะมาโชว์ฝีมือของพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศ อย่าลืมมาร่วมลุ้นด้วยกัน ว่าวงใดจะเป็นผู้ได้รับรางวัลมูลค่ากว่า สองแสน บาทไปครอง พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ สนับสนุนโดย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ศูนย์การค้าดิจิทัลเกตเวย์